สวัสดียามเย็นนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ทางร้านอิ่มรักบริการนะครับ จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ ที่ทางร้านนะครับของเราเนี่ยมีให้บริการนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเครื่องนะครับกี่แบบนะครับผม ตัวแรกนะครับจะเป็นเครื่องนะครับ 18 กิโลกรัมนะครับ ก็ 50 บาทนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อ LG นะครับ เป็นระบบ Smart Inverter นะครับ จะเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นล่าสุดนะครับของทาง LG นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มพลังในการซักนะครับ โดยการที่มอเตอร์ที่เป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ มันก็จะทำให้สามารถประหยัดไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็การทำงานก็จะเงียบนะครับ จะเรียกว่าอยู่ด้านนอกนี่คือแทบจะไม่ได้ยินเสียงในการปั่นของเขาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในบริเวณด้านในถังนะครับ ก็จะเห็นว่าปริมาตรค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ 18 กิโลกรัมนะครับ ก็จะสามารถซักผ้าห่มนวมโตโต้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใส่ผงซักฟอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เครื่อง 18 กิโลนะครับ กับเครื่อง 20 บาทเนี่ยก็คือ 12 กิโลเนี่ย จุดใช้งานที่เป็นจุดเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ มันจะอยู่คนละจุดกับเครื่อง 18 กิโลเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าจุดเติมน้ำผงซักฟอกเนี่ย หรือว่าน้ำยาซักผ้าเนี่ยก็คือจะอยู่จุดเดียวกันนะครับ ส่วนตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็จะอยู่ด้านข้างตรงขอบถังนะครับ นี่ก็ 12 กิโลก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับ ในจำนวนเงินแค่ 20 บาทนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นในเมืองเนี่ย 20 บาทเนี่ยเขาก็จะใช้ประมาณแค่ 8 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าทางร้านของเราเนี่ยเราคำนึงถึงผู้ใช้งานนะครับ ผู้บริโภคในหมู่บ้านของเรานะครับ เราจึงได้เตรียมถังนะครับ ใหญ่ๆไว้ให้เลยนะครับ ในราคาแค่ 20 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตู้ขายผลิตภัณฑ์น้ำยาเครื่องซักผ้าน้ำยาซักผ้า แล้วก็ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มของร้านเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ระบบกลไกนะครับ กลไกอยู่ด้านข้างนะครับ เราต้องใช้เหรียญ10นะครับ หย่อนตรงช่องของมันนะครับ เราก็ต้องบิดนะครับ บิดให้ครบรอบนะครับ พอครบรอบแล้วเนี่ย ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็จะร่วงลงมาตรงบริเวณด้านล่างนะครับ เราสามารถหยิบออกมานะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรนะครับ ที่ทางร้านของเราเนี่ยเตรียมไว้ให้นะครับ ก็ตัดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ซองนะครับ ก็สามารถใส่ในถังขยะที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ ก็
วิธีการใช้
วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ไม่ยากนะครับ เปิดฝานะครับ เรานำผ้าที่เราเตรียมมาเนี่ยคือใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ตัวน้ำยาซักผ้านะครับ กับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราปิดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำเงินมาหยอดตรงช่องเหรียญด้านข้างนะครับ ให้ครบจำนวนเงินนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนี้ 50 บาทนะครับ แล้วก็รับเฉพาะเหรียญ10อย่างเดียวนะครับ เหรียญอื่นไม่รับนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะนำเหรียญบาทเหรียญ5มา มันจะไม่รับเหรียญนะครับ เหรียญมันก็จะต้องไหลย้อนมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเครื่องจะทำงานอัตโนมัตินะครับ ในระหว่างการทำงานเนี่ยห้ามครับห้ามเปิดฝานะครับ ถ้าเปิดฝาปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยเนื่องจากมันเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ มันจะตัดการทำงานทันทีนะครับ พอตัดการทำงานเนี่ย มันจะทำให้เงินที่เราหยอดไปเนี่ย มันจะถูกตัดไปแล้วก็จะถูกกินไปเลยนะครับ ทางลูกค้าเนี่ยจะต้อง reset เครื่องใหม่ โดยการที่ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่แล้วก็ต้องหยอดเหรียญเข้าไปใหม่นะครับ เครื่องจะถึงจะทำงานต่อนะครับ แต่ถ้าในกรณีไฟดับนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไม่ต้องหยอดเหรียญใหม่ ถ้าในกรณีที่ไฟดับ ถ้าเกิดไฟมาเนี่ยเดี๋ยวเครื่องมันจะทำงานอัตโนมัติ เพราะว่ามันเป็นระบบ auto start นะครับ แต่ถ้าทางลูกค้าเปิดฝาแล้วเนี่ยเครื่องมันก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ต้องหยอดใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟดับลูกค้าไม่ต้องกังวล ถ้าไฟมาก็เดี๋ยวเครื่องจะทำงานอัตโนมัติจนจบกระบวนการนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งาน เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่ร้านอิ่มรักบริการนะครับ ให้ลูกค้าทราบนะครับ แล้วก็เราจะมีเก้าอี้ไว้ใช้สำหรับ วาง ตัวตะกร้าผ้านะครับ แล้วก็จะมีพัดลมนะครับ บริการลูกค้าด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัว โต๊ะนั่งนะครับ ไว้บริการลูกค้าด้วยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอจบ การสาธิตการใช้งานเครื่องซักผ้าเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ